เป็นประธานส่งมอบบ้านตามโครงการกองทัพบกสร้างบ้านทั่วไทยเป็นพระราชกุศล เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในปีพุทธศักราช 2565 จากพี่น้องประชาชน รวมทั้งได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณอเมริกา คณะสงฆ์กองทุนบุญนิธิราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนม 2564 รวม 45 วัน ในโอกาส ซึ่งเป็นหลานของนางอ่อนนิยมวงศ์อายุ 71 ปี สมาชิกทอผ้าไหม
ครับ นะครับ1 2 3อีกภาพร้อยครับ
ครับลำดับต่อไปก็ขออนุญาต กราบนิมนต์ปัญญาวโรครับ
ข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัวขอสัญญาว่า
แล้วยายจอดได้หรือเปล่าเนี่ย
คนดีของสังคม ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ผ้าไหมสวยจังอ่ะ
บทสินทวาชีวะนะครับผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงเอกเทพพิทักษ์แสงกล้ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษครับ ครับท่านต่อไปนะครับนางสาววุฒิทรงโฉมนะครับท่านนายอำเภอ ห้วยทับทันครับ หลังจากนั้นจะเป็น
ซึ่งการดำเนินการโครงการตรงนี้เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งประการแรกจากคุณยายแล้วก็หลานๆทั้งสองท่านที่จะดูแลและพักอาศัยให้เป็น สิ่งที่พวกเราได้ระลึกถึงบุญคุณของพระมหากรุณาอยู่แล้วว่าท่านได้เสด็จไปทุกที่ของประเทศไทยไม่มีว่างเว้นไม่เว้นแม้ในหมู่บ้านของเรานะครับไม่ต้องไปไกลนะครับอาจจะแบ่งปันฝึกในการแบ่งปันให้กับคนที่ นิดหน่อย นิดหน่อย เป็นธรรมชาติ ต้องแสดงว่าถ้าไปได้แล้วก็ต้องเพิ่มโครงการ ของระบบสร้างบ้านทั่วไทยถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ยครับได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2557 แล้วนะครับในพื้นที่ทั้ง 20 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับขณะนี้เนี่ยบ้านเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 600-700 หลังในทุกพื้นที่นะครับซึ่งการสร้างบ้านตรงนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนของภาครัฐเองภาคเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่จะดำเนินการ เพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 รวมทั้งเป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ทุกๆพื้นที่ครับผม